วัดจะมีเจ้าอาวาสถูกต้องตามกฎหมาย สองวัดจะมีไวยาวัจกรถูกต้องตามกฎหมาย อำนาจของไวยาวัจกรนี้คือดำเนินเอกสารด้านกฎหมายธุรกรรม ทางกฎหมายของวัดร่วมกับเจ้าอาวาสคืออำนาจของวัดเพราะว่าวัดเป็นนิติบุคคล วัดต้องมีทะเบียนบ้านโยมแม่ วัดต้องขึ้นกับกระทรวงมหาดไทย แล้วทีนี้เราจะสร้างวัดจากกรมป่าไม้จากที่ดินป่าไม้ได้อย่างไร หนึ่งเราต้องเขียนโครงการ บางคนจะผู้ใดสิเขียนเป็นโครงการแม่นบอก โครงการที่อาตมาโครงการของวัดสันติสุขอาตมาให้เทศบาลตำบลน้ำก่ำเขียน เรียบร้อยแล้วก็มันเพียงแค่ชื่อที่อยู่อะไรแค่นั้น คือมันสามารถใช้ได้หมดเลยครอบคลุมได้หมด สอง เราต้องมีการบันทึกยินยอมลงประชามติจากราษฎรของชุมชน ก็คือเราจะมาประชุมลงมติกันในวันนี้ ว่าจะสั่งวัดบอกหรือบ่สั่งวัด ในการลงประชามติหนึ่งต้องมีลายเซ็นผู้เข้าร่วมประชุมสองแต่ละลายเซ็นต้องแนบ ของมหาดไทยเข้าด้วยไม่ว่าจะเป็นทะเบียนบ้านก็ได้หรือบัตรประชาชนก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ไหนบ่ได้ในคู่มือนี่เซ็นแทนกันก็บ่ได้เขียนชื่อลงมือไรก็บ่ได้เพราะว่าข้าเจ้าเห็นมาหลาย มีแต่ลายชื่อบ่มีตัวคน ข้าเจ้าก็เลยบ่ให้ ลำดับที่สามก็คือแบบแปลนอันนี้ต้องขอฝากโยมพ่ออบตเด้อเรียนนำเรียนนายกให้นายกให้โยธาออกมาทำแผนที่แผนผัง ให้ถูกต้อง เพื่อจะแนบแผนที่แผนผังใช้4ชุดถ้า1 ต่อ 10 ไร่ใช้มาตรา1 ต่อ 500ครับ4แผนแสดงที่ตั้งวัดมีทั้งสองแบบแบบหนึ่งคือแบบแปลนแบบที่สองก็คือขอใบแผนที่ตั้งวัด จากโยธา และก็ภาพถ่ายอาคารสถานที่ไม่ว่าจะเป็นศาลาไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำทุกส่วนอันนี้ให้ผู้ใหญ่บ้านถ่ายภาพเด้อ ถ่ายภาพแล้วก็ล้างพิมพ์ออกมา 6เอกสารนี้ต้องเข้าพิจารณาในความเห็นชอบ ของฝ่ายปกครองคือของสภาถ้าเป็นเทศบาลก็เป็นสภาเทศบาลถ้าเป็นตำบลก็เป็นสภาเทศ อบต.สภาองค์การบริหารส่วนตำบล ให้เข้าร่วมประชุมวาระประชุมนั้นแล้วเราเอาวาระประชุมการประชุมของ องค์การบริหารส่วนตำบลอุ่มเม่ามาแนบ เพื่อที่จะเสนอขึ้นสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดนครพนม แล้วทางสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดนครพนมจะทำหนังสือเรื่องถึง ผู้อำนวยการป่าไม้นครพนมเนาะ ดังนั้นแล้วอาตมาภาพในนามคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนาบุญกับโยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายที่ผู้มีจิตเป็นศรัทธาใจเป็นศรัทธาอยากสร้างวัดให้ถูกต้องอยากสร้างที่ดินตรงนี้ให้เป็นของพระพุทธศาสนา ถวายที่ดินตรงนี้เป็นของพระพุทธศาสนาเพื่อความมั่นคงในการถวายที่ดินนั่นโยมพ่อโยมแม่แม่นเป็นร้อยปีพันปีมันก็เป็นดินวัดได้สร้างศาลาสร้างวิหารเป็นร้อยล้านพันล้านบ่เกิน20-30 ปีเขากระทุบถิ่มเฮ็ดใหม่ แต่ว่าที่ดินนี่บ่มีไผมาทุบมาขุดมาจกไปขายได้โลละ350ไผกระจกไปขายบ่ได้ ดังนั้นแล้วนี่ถือว่าเป็นบุญใหญ่เป็นบุญมหากุศลอาตมาภาพขออนุโมทนาสาธุนำดังนั้นแล้วถ้ามีประชามติ
เดี๋ยวให้ยกมืออีกครั้งหนึ่งยกก่อน
ถ้าว่าจะสร้างวัดยกมือขึ้นอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้นี่เก็บภาพนำบ่ทันไหน โยมพ่อโยมแม่เอ้ยนี่ก็ประชาชนนี่นะราษฎรนี่ใส่ไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเขียน ลายเซ็นน่ะถ้าลายเซ็นแล้วก็ ไม่เคยแล้วก็ใครจะกลับก็กลับได้ แล้วทีนี้น่ะเราก็ไปเรียงตามลายเซ็น เดี๋ยวต่อไปก็จะมอบให้ท่านอาจารย์เจ้าคณะตำบลทั้งสองท่านได้คุยสรุปกับญาติโยมเด้อ
นี่ผู้นี้พิมพ์เป็นเอกสารผู้นั้นไปเฮ็ดแผนผังเรียบร้อยเอามาประกอบกัน พี่น้องอยากไปเบิ่งการทำงาน กับ เบิ่งคือความยุ่งยาก แต่ว่า มันมาถึงขั้นตอนตรงนี้ที่สิ่งที่อาตมา กังวลใจที่สุดพี่น้องสิเอาน้ำบ่ พี่น้องสิห่วมมือบ่ พี่น้องสิย่อมบ่บัตรประชาชน พี่น้องสิย่อมือให้บ่ ท่านอบต.สิรับบ่ จังซั่นนะ มาฮอดมือนี่แหละพอมันเลยขั้นตอนนี้ไปแล้ว ดีใจแล้ว สู้ว่านี่ไปว่า ที่เหลือเป็นขั้นตอนของ อาตมาที่จะต้อง เดินทางไปเฮ็ดให้พี่น้อง นอนถ่าอยู่ สวดมนต์เดินในพรรษา มาสวดมนต์มันเพิ่น ภาวนาซอยกัน เอาบุญซอยกันภาวนา ให้เป็นวัดเด้อเทวดาว่า เมื่อวานนี้อัญเชิญพระเจ้าองค์ตือ ออกจากหอที่มาเฮ็ดสิมใหม่เชิญเขาศาลานักศรีสถานหลวง เจ้ารักบ้านเจ้ารักเมืองที่ปกปักรักษาเขตของอาวาสแห่งนี้ จงมาอำนวยอวยชัยสุขอยู่ ให้การดำเนินการสร้างวัดของเฮาสำเร็จลุล่วง ไปได้ด้วยดีอย่าได้มีม่านมาขัดขวาง พร้อมกันนั้นขอ ให้มา อำนวยอวยไส้ให้พี่ให้น้องทั้งหลายผู้มีจิตใจดีงาม มีศรัทธาในการยกย่อวัดขึ้น ให้มีแต่ความสุขความเจริญทั้งมีดีได้ เว้นภัยม่านหายอย่าได้มาบังเบียด ให้มีแต่ ความสุขมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงพบพ่อพระนิพพาน ในอนาคตการอันไกลนี้ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ